มาพี่น้อง มื้อนี้ขอดราม่าเรื่องของโปรแกรมโบนัส เปรียบเทียบกับสตรีมผู้ที่ผ่านช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่ คลิปยาวว่าเหรียญสตรีมกับเหรียญโบนัสแตกต่างกันหม่องใด มาฟังกันเลยค่ะพี่น้อง ผู้ใดที่ผ่านได้โปรแกรมโบนัสแล้วอุ๋งอิ๋งก็ดีใจนำเด้อค่ะ ส่วนตัวอุ๋งอิ๋งยังไม่ได้โปรแกรมโบนัสนะจ๊ะ แต่ว่าได้สตรีมกับได้เรียวผ่านการตั้งค่าตั้งแต่สามเดือนแรกแล้ว คลิปเรียวได้ผ่านตั้งค่าตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด วันของการเปิดสร้างรายได้นะคะ โปรไฟล์นี้อุ๋งอิ๋งเปิดมาได้ ยี่สิบเอ็ด มื้อพี่น้องเอ้ย กะได้ตั้งค่าคลิปเรียวแล้วจ้า แต่ว่าเว้าตามความจริงบ่ทันได้เบิกเงินจักเที่ยดอกพี่น้อง ดีใจนำผู้เพิ่นได้โปรแกรมโบนัสเนาะ เอาจริงๆเด้อพี่น้องจ๋า อย่าดราม่ากันเด้อ คลิปสตรีมนี่คลิปยาว กว่าสิสร้างขึ้นมาได้ กว่าสิถ่ายทอดได้ กว่าสิตัดคลิปได้พี่น้องเอ้ย ยอดเบิ่งสามวินาทีนี่หลายโพดจ้ะ แต่ยอดผู้ที่จะรับชมคลิปเราจบนั้น ผู้ที่จะรับชมโฆษณาเราจบนั้น น้อยนิดเดียวจ้ะพี่น้อง เปรียบเทียบได้เท่ากับ ห้าเปอร์เซ็นต์ของ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของคลิปเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าโปรแกรมโบนัสเพียงแค่เฮาลงรูปภาพ ลงข้อความในช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่ กะเหรียญวิ่งหลายกว่าแล้วค่ะพี่น้องคะ ซึ่งอุ๋งอิ๋งมองว่าดีแล้ว ผู้ใดที่ได้โบนัสให้ฟ้าวเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ให้ลงรูปนิ่งหลายๆ บอกเพื่อนเฮาซะก่อนว่าอย่าฟ้าวรำคาญ ให้กดถูกใจกดคอมเมนต์ เว้ากันในภาพนิ่ง หรือว่าในข้อความเพื่อจะดันเพื่อนให้ได้เหรียญเยอะๆนั่นเอง นี่ล่ะพี่น้องบ่ว่าสิผ่านการตั้งค่าในช่องเรียว ช่องสตรีม ช่องดาว โบนัส โปรแกรมสมาชิก จั่งใดจั่งใดเฮาเพื่อนพี่น้องพ่อแม่ลุงป้าน้าอาก็คอยสนับสนุนกันเด้อ เหรียญสิได้แล่นหลายๆ สุดท้ายนี้ผู้ใดได้โปรแกรมโบนัสให้ฟ้าวลงฟ้าวลุยเด้อ